สำหรับวันนี้นะฮะเป็นกิจกรรม Workshop ครับกล้อง Fujifilm นะฮะกับ BIG Camera ครับผมเราจะมาสอนคนที่ใช้กล้อง Fujifilm นะฮะทุกคนจะได้เรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพการจัดองค์ประกอบแล้วก็การถ่ายรูปแฟนให้สวยถูกใจแฟนครับผมไม่โดนแฟนด่าแล้วก็ช่างภาพภูมิใจในฝีมือตัวเองด้วยฮะในหัวข้อการจัดองค์ประกอบนะครับมารอดูว่าเราจะจัดองค์ประกอบภาพแบบไหนกันครับผมหัวข้อแรกครับการใช้จุดตัด 9 ช่องฮะเดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันดูครับเดี๋ยวลองให้นางแบบไปอยู่ตรงรถนะครับผมก่อนอื่นนะฮะเราถ้าให้ง่ายเลยครับเราเปิดที่หน้าจอกล้องนะครับให้เป็นจุดตัด 9 ช่องนะครับผมมันจะมีเส้นขึ้นมา 9 ช่องแบบนี้แล้วก็เวลาถ่ายรูปนะครับแต่ละเส้นน่ะมันจะมีจุดตัดของมันเนาะเราจัดให้ตัวนางแบบเนี่ยมาอยู่ในส่วนของจุดตัดต่างๆนะครับจะทำให้ภาพดูน่าสนใจขึ้นครับเดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองถ่ายรูปกันดูนะครับแอบร้อนนิดนึงเนาะ
ไม่แอบแล้วร้อน
ร้อนเลยอ่ะลองหันหน้าเข้าแดดนิดนึงโอเค หลับตาไปเลยก็ได้ครับหลับตาแล้วยิ้มอยู่เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบฉันบังแดดอะไรเงี้ย ลองดูลองดูเชิดหน้าขึ้นนิดนึงครับโอเคนับ 1 2 3ลืมตานะ 1 2 3ก็เมื่อกี้ที่ลองถ่ายดูครับแดดอาจจะร้อนนิดนึงเนาะทีนี้การจัดองค์ประกอบของเราอะฮะเราใช้เป็นจุดตัด 9 ช่องนะครับก็พยายามจะให้ตัวนางแบบเนี่ยมาอยู่ในเส้นของจุดตัดนะครับผมก็จะทำให้ภาพดูน่าสนใจขึ้นแล้วก็ตัวภาพเนี่ยมีสเปซในการพักสายตามากขึ้นครับผมการจัดองค์ประกอบแบบที่2นะครับเรามาลองใช้กฎ3ส่วนกันดูครับผมการใช้กฎ3ส่วนนะฮะเราจะมองเส้นเป็น3ชั้นนะครับผมก็คือมีเส้นล่างเส้นกลางแล้วก็เส้นบนครับการจัดองค์ประกอบนะฮะผมจะเว้นช่วงของเส้นบนเอาไว้นะครับแล้วก็ให้ตัวแบบนะครับอยู่ที่ส่วนที่1กับส่วนที่2นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองถ่ายกันดูครับ เปลี่ยนเป็นนายแบบบ้างโอเค 1 2 3โอเค ในเรื่องของการใช้กฎ3ส่วนนะฮะของผมเนี่ยจะให้จัดองค์ประกอบให้ตัวแบบยืนชิดอยู่กับเส้นล่างนะครับแล้วปล่อยพื้นที่ข้างบนเอาไว้ครับจะทำให้ตัวแบบเนี่ยดูสูงขึ้นแล้วก็มีพื้นที่ข้างบนให้เราพักสายตานะครับทำให้ภาพไม่ดูอึดอัดด้วยครับการจัดองค์ประกอบแบบสุดท้ายที่เราจะมาสอนกันนะครับจะเป็นการใช้เส้นนำสายตาครับผมเดี๋ยวเรามาถ่ายดูนะครับว่าการใช้เส้นนำสายตาเราใช้ยังไงครับ ขยับเข้ามาตรงนี้ผมนิดนึง โอเค 1 2 3สำหรับการใช้เส้นนำสายตานะครับเราจะมองหาเส้นใน location ที่เราถ่ายนะครับเพื่อนำสายตาของคนมองภาพเนี่ยไปสู่ตัวแบบครับผมเราจะใช้เส้นของด้านข้างรถนะฮะนำสายตาของเราไปสู่ตัวแบบที่โพสอยู่ตรงท้ายรถนะครับ
ก็วันนี้นะคะเรามาร่วม Workshop นะคะกับทาง Big Camera แล้วก็ Fuji นะคะ วันนี้ก็เป็นการถ่ายรูปของคู่รักนะคะ มีวิทยากรของคุณนโมเนาะก็วันนี้ได้ความรู้เบื้องต้นนะคะ ตั้งแต่ในห้องบรรยายนะคะ แล้วก็เราได้มีการทำ Workshop ไปลงถ่ายรูปจริงค่ะ ก็จากที่ทางวิทยากร guideline ไปก็คือเป็นประโยชน์กับเราอะค่ะ แล้วก็ได้รูปสวยๆถูกใจวันนี้กลับไปค่ะ
ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์วิธีการถ่ายมีแบบไหนบ้าง การจัดองค์ประกอบภาพเป็นยังไง ก็มีเทคนิคเช่นตัว 9 ช่อง3 ส่วนหรือเส้นนำสายตาอะไรพวกนี้นะฮะวิธีการจัดองค์ประกอบภาพว่าภาพมันเป็นยังไง และการถ่ายที่ให้ หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยต้องตั้งค่ากล้องเป็นยังไงบ้างนะครับเนี้ย
ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ จากปกติที่ซื้อกล้องมานี่ใช้โหมด auto ตลอดเลยค่ะแล้วพอได้มาเจอพวกพี่ๆเขาก็สอนเหมือนแบบให้ใช้ในโหมดอื่น ให้ตั้งค่าให้ทำอะไร ก็คือได้รูปกลับบ้านสวยเลยค่ะ
สำหรับ Workshop กับทาง Big Camera นะครับบอกเลยครับว่าเป็น Workshop ที่คุณต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิตครับ